เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คืออย่างรายการ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม
HowVer Gamer เกมคนช่วงนี้คือ NBA 2K16 กลับมาเจอกันแล้วกับ
กล้องข้างสองครับผม
นะ
มีเว้นวรรคที่ช่วงด้วย
วันนี้เราจะมาเล่นคุยเป็น 3 on 3 นะครับผม
นะครับ33ครับ
นะฮะ
นอกจากว่ามีคนขอร้องมาไม่กี่คน
part ที่ 4 part ที่4 มานะ3 on 3 เลยใครก่อน
ทีออนทีครับนี่ครับแล้วขอเลือกก่อน
ผมก่อนนี่ได้แล้ว
เอา
แล้วคุณเอาอะไรครับ
เอาเคอรี่มา
แกงกะหรี่นะฮะ อร่อยมากเลยผมชอบมากนะ curry rice นะ
อร่อยแกงกะหรี่ไก่
อร่อย ใช่ฮะ curry rice
เคอรี่
ข้าวแกงกะหรี่ไม่ใช่เหรอ เคอรี่อยู่ไหน
นี่
เคอรี่อยู่ไหน
เคอรี่อยู่ไหน
กะหรี่อยู่ไหน
บอกฉันที
กะหรี่อ๋อนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเรียบร้อยคุณเอาอะไรครับ
เอาใครดีวะ นี่เวสบุก
เวสโบครับ
แล้วคุณนะ
เอาลิกกี้มาเนี่ยเอาปาร์เกอร์ก่อนเอ้ยนี่ลิกกี้มา
ลิกกี้โรบิโอ
นี่อะไรอันนี้อะไร
แล้วก็ อะไร แล้วก็อะไรวะ
ทีมไมมี่ฮิตก็ได้ครับ
ไอ้ไควีเออร์วิงนี่คนนี้เลยแจ่มแปะแจ่มแปะ
ไควีวิ่ง
ไควีเออร์วิงแล้วก็
นี่
โทนี่ปาร์เกอร์
เอาปาร์เกอร์โทนี่ปาร์เกอร์
นะฮะ
โทนี่ปาร์เกอร์มาจากสไปเดอร์แมน
นะฮะไม่ใช่ละ
โทนี่ปาร์เกอร์
นี่โทนี่ปาร์เกอร์เริ่มเลยเริ่มเลย
วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นโหมด Point Guard มหากาฬนะครับ
นะ Point Guard มหากาฬ
ตัวเล็กแต่ข้างล่างไม่เล็กนะครับไม่ใช่ครับ
ฮะ จริงเหรอ
เรามาดูว่าคนตัวเล็กจะเล่นกันยังไงครับ
เริ่มเกมเลย
นี่ครับใครเริ่มก่อน
ผมเริ่มก่อนว่ะ <laughs> มา
เอาใช่เหรอ
รัสเซลเวสบุกรัสเซล เวสบ
โอ้โหแม่งดังไปแล้ว
ุกเฮ้ย
ปาร์เกอร์ครับ
come on baby
ปาร์เกอร์นี่ dunk ได้ป่าวะ
come on ไม่ได้ไม่ได้
ปาร์เกอร์โอ้โหโอ้โห
ปาร์เกอร์ ริกกี้โรบิโอริกกี้โอ้ยไปไหนวะน่ะ
โอ้โห อยู่ได้แป้น โอ้ยทำร้ายใจมากปาร์เกอร์นี่ค้ำ
ไปแล้วไปแล้ว
ตบ โอ้ยอ่อนครับนี่ครับโอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย เคอรี่ชิบหายชิบหา
เอ้ ยมาแล้วผู้ใหญ่คนดีโอ้ยบอกแล้วครับผมว่าถูกดวงชะตากับเคอรี่เป็นอย่างมากครับไม่รู้เพราะอะไรตบครับ
ย น่าหา
ลงครับ
ตบไม่ได้หรอกครับ มา แสกหน้าไม่ลง
ไม่ลงครับ
เวสบุกนี่รวมทีมโคตรมหา Point Guard นะฮะรวมทีมโคตรม้หา Point Guard
เอ ยแม่ง
ลาเซลเวสบุก
ไปแล้วครับจังหวะนี้
เคอรี่ทีมคุณ
ไปแล้ว
dunk ไม่ได้สักคนเลยนะเห็นไหม
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เอาดังครับ
ไปแล้ว
โอ้ยตบ
ไปแล้วนะฮะ
แม่งทำไมแม่งดังเอาดังเอานี่ครับ
คู่หูเจมฮาร์ดไอ้คู่หูรีบอนเจมนะ
โอ้โหแม่งโดน steal โดน steal
โดน steal
มั่วครับจังหวะนี้ต้องมั่วครับ
ลาก่อยครับผมอ้าว
โอ้โห ไม่ลงครับ
What the fuck
เดี๋ยวก่อนครับ
มาเคอรี่
นี่ครับ
อย่ามั่นใจเคอรี่มากเกินไป
นี่โอ้โหมันไม่ลง
อย่ามา
33อย่างกันหนอนแมลง
มาเรามาดู step กันดีกว่านี่เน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 ่
มามา มา
เน่เน่เอ้าไอ้เหี้ย
มาโอ้ยเจอตุ่ม
ลงไปครับลงไปฮะ
แต้มมันนำ1แต้ม
โอ้ย คามาน
สเต็ปอะครับ
ลิกกี้โรเบโอลิกกี้โรเบโอเบอร์ 9 มาดิ
ไปไหนไปไหน ไปไหนครับถ้าโดนสเต็ปก็เข้ามาครับ
come on มา มามา
มาครับโอ
มาไม่ลง
้ยแม่งไม่ลง เอาเฮ้ยลง
ไปแล้ว
ปาร์เกอร์โอ้โหปาร์เกอร์โดดไม่ถึง
ไปแล้วเวสต์บรูกเราปาร์เกอร์กากทีมคน dunk ไม่ได้สักคนนอกจากเคอรี่ เคอรี่ dunk ดิเคอรี่ dunk
ไม่เอาครับใต้แป้นครับโอ้โหแม่งจ้ำ
โคตรเฟใต้แป้น เติบเติบเติบหมุนตัวสักนิดหมุนตัวสักหน่อยหมุนตัวสักนิดอ้าวไอ้เหี้ย โทนี่ปาร์เกอร์โทนี่ปาร์เกอร์โทนี่ปาร์เกอร์โทนี่โอฟาว
หมด อ้าวครับค้ำผมครับ
ไม่ลงด้วย ชิบหายลงแน่เลยไม่ลงวะ
โอ้โหไม่ลงครับเคอรี่เออมันเป็นอย่างนี้ปรับใหม่หรือเปล่า
นี่โคตรนี่มันโคตรมหา point guard
เออ เคอรี่โชว์ขนจักแร้ทำนักอย่างครับ
ขอช่วงที่ dunk ได้
เอ้ยไม่เอาไม่ให้โอ้โหแม่งแต้มแม่งห่าง
ไม่ได้ dunk ไม่ได้ว่ะ dunk ไม่ได้ว่ะโอ้โหโอ้โหเอาบ่เอาบ่
วัดใจครับไม่เอาครับ
เฮ้ย
ชูไปแล้วชูไปแล้วโอ้โหไม่ลงอีกแล้วเคอรี่
ดูไปแล้วไม่ลง นะ นี่เวสบุกเวสบุกแล้วโซ่เวสบุกไม่ได้ตกไม่ได้หรอครับ
ตบครับ โอ้ใจแตกครับ3แต้มโอ้ย
ใจแตกไม่ลงด้วย ใจแตก
ตบครับ
โอ้โหเฮีย
ไม่ลง
ไควีเออร์วิงส่งให้ อ้าวไอ้เฮียติด
ติดมือครับ ต้องเล่นใจหน่อยหน่อยนี้
โค้ดมาหา point guard double team ชิบหายลง
โอ้โหไม่ลง
เคอรี่จะใจนายมันด้วยอะไร อ้าวฟาวว่ะ
เปล่าว่ะ
สเต็ปสเต็ปเวสบุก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 
เอ้ยบัง
เวสบุกส่งให้อาบังส่งให้ไอ้มืด
อาบัง ทำไมมันลงทำไมเราไม่ลง
ไหนถูกดวงกับเคอรี่ไหนถูกไง
นี่ไงครับมาแล้วครับ นี่ครับ
นะ ส่งแบบโหดสัตว์รัสเซียจตุรงค์4
นี่ครับนี่ครับ
เอาโหยเหี้ยไม่ลงขนาดระยะใกล้แล้วเนี่ย
ไม่ลงครับ
3 on 3 3 on 3
นี่มาแล้วครับ8เท่าเอ้ย8 80
นี่ครับเอา
ตบครับ
โอ้โหตบ
ขาแป้น
ไครีเออร์วิงก็แม่นเหมือนกันนะจ๊ะ
โอ้โห
ลูกพระราม4ชูมาจากพระราม4มาจาก USA ยูนิเต็กคิมดอมโอ้สู้ด้วยไอสัตว์
นี่ครับ ลงไปแล้ว
น่า
ผมต้องแบบ
โอ้โหแต้มเท่ากันแล้ว
ทำเกมกันครับ
เลกี้โรบิโอโอ้ยเหี้ย
โอ้โหไม่ลงถ้าลงนี่แบบ
โอ้ย
งานหยาบครับ
Facebook เราเป็น small forward small forward
โอ้โหเอ้าไหนบอกว่าไอ้นี่ครับคุณ
ไม่ใช่หมายถึงเล่นแบบ one on one เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าถ้าเล่นเป็นตำแหน่งตัวเองอะตอนนี้นะอ้าว
เอ้ยพอดีครับจังหวะนี้ โอ้ยแม่งเดี๋ยวครับ
นี่ point guard point guard เอาไอ้เหี้ยเลกี้โรบิโอเลกี้โรบิโอ
โอ้โหไม่ลงครับฝากความหวังกับพวกนี้ไม่ค่อยได้ครับไม่ได้เรื่อง
เช็ด เช็ดเอาตีฟาว
ตีฟาวครับ
ทำไมทำอย่างงี้ ทำไมทำอย่างงี้
โอ้โห
มาแล้วเคอรี่
นี่ครับโอ้โห ลงไปอีกแล้วครับไม่ยอมให้แต้มห่างไปกว่านี้ครับ
โอ้โหฟาวไม่ลงด้วยสัตว์ ทำไมทำอย่างงี้
จะคนจะวัด3แต้มกับผมเหรอครับ
มา
นี่ครับทำไมทำยังงี้เอาเฮ้ย
ทำไมทำอย่างงี้ คุณจะทำยังไง โอ้โหดูหมุนตัวโคตรโหด มา double team
นี่ครับโอ้โหฟาวครับฟาวลงด้วยครับโอ้ไม่ลง
ฟาวไม่ลง ลูกี้ลูกี้ลูกี้3แต้มไหม
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ลง
ตั้งสติกับสตาร์ท shut up มันพูด shut up ด้วยพูดคำหยาบ
ตามเคอร์วิ่ง
Windmill windmill
โอ้ยไอ้วินมิวหาอะไรครับมั่ว นี่ครับ
นะ
โอ้โหไม่ลง
นะฮะนะฮะนะฮะโอ้โหเฮีย
โอ้โหแต้มเริ่มหาไปเรื่อย
ได้อยู่ได้อยู่
สกัดลูกนี้ครับ สกัดให้ได้สกัดให้ได้ไม่ยอมครับ ลงแล้วครับ
สูดไปแล้วโอ้โหไม่ลง
โอ้ไม่ลง
Facebook ทำด้วยจังไหน
นี่ครับ
เกมมันจบเร็วไปแล้วจาน
นี่ นี่ลงครับไม่เร็ว ขอได้ไหมขอได้ไหมเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งไม่ใช่
จบเกมแล้วจ้ะจบเกมแล้วจ้ะ
โอ้โหแม่งแพ้ครับนึกว่าจะพลิกเกมมาได้
นะฮะ ต่อไหมครับ
มาครับไม่ยอมครับ
นะฮะ ผมนะฮะจากที่ผมชนะไปเมื่อกี้ point guard ได้มา point guard ทีมคุณไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่ได้เรื่องครับเปลี่ยนใหม่ครับช่างแม่งครับเล่น
เปลี่ยนใหม่ ไม่เล่นแล้ว point guard เฮียเอาแล้วต่อ
ไม่เล่นแล้ว point guard แม่งกากเกินไปครับ
นี่ผมนี่คนนี้เลยฮีโร่ในดวงใจตั้งแต่วัยเด็ก
อะไรวะจอแดนเหรอวะ
yes sir จอแดนชุดนี้ละกันมาคุณเอาอะไรคุณเอาอะไร
ฮะ ขอเป็น
ฮะ
เอา โคบี้มา
โคเบ้
ศัตรูจอแดน
ยุคไหนยุคไหน
ฮะเอายุคปัจจุบันก็ได้
ปัจจุบันมันดังไม่ได้นะ
ช่างแม่งครับเอ้ยไม่เอาดีกว่าเลื่อนไปเลื่อนไปก่อน นั่นน่ะนั่นน่ะ
อันนะ
เอาโคบี้เนี่ย
น่า
เอาอะไรต่อ
ผมนี่อีกคนนึงก็ต้องเป็นนี่คู่หูจอแดนอีกคนนึงสกอตตี้ปีเป้น สกอตตี้ปีเป้น มาเป็นรังนกสกอตเลยนะสกอตตี้ปีเป้นใครต่อครับ
เอา เอาไอ้นี่มาก็ได้
ใครฮะ ใครครับ
แซคโลวินก็ได้
แซกลาวินแซกกวินใช่ไหม
ใช่ นี่
แซกลาวิน
เอาแหละ
ผมนี่ต้องใครดีอะ ใครเนาะ ใครเนาะรักเราเท่าชีวีไม่ใช่
คนละเรื่องแล้วครับรีบๆครับ
ใครดีนี่เขาบอกคนนี้เก่งเรื่อง360ดัง คุณเอาใคร
เอา หัดเดี๋ยวหัดเอ้ยนี่ก็ได้นี่ก็ได้
เดอะไวท์ฮาวเวิร์ด
เดี๋ยวไว้ฮาวเวิร์ด
เดอะไวท์ฮาวเวิร์ดเลย
ไปเลยครับจังหวะนี้ต่อจากเมื่อกี้ครับต้องแก้แค้นให้ได้ครับ
The Right Harvard เดอะไวท์ฮาวเวิร์ด
แก้แค้นสำเร็จ
มหาลัยฮาร์วาร์ด
มาครับได้เปิดเอาไม่ได้เปิดต่อแล้วแท็กเอ้ยเอ้ย
ไอ้โคบี้ไม่ให้ไมเคิล
นี่ ครับวัด กันแล้วโอ้โหชักช้าครับชักช้าครับโอ้ยโอ้ยโดนตบโอ้ย
โอ้ ย
ไอ้นี่แม่งรอซ้อนไอ้นี่แม่งรอซ้อน
สกอตตี้ปีเป้น
นี่ครับ ลงครับโอ้ยไม่ลงไม่ลงเอาลูกมาเอาลูกมา
คู่หูจอแดนคู่หูจอแดน เอาลงเอาไอสัตว์
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
คุณเอาเดอะไวท์ฮาร์วาร์ดมาทำไมวะเนี่ยกากก็กากกากกากก็กากก็กาก
โอ้โหมันไม่ลงอีกแล้วแซคโลวินโอ้โห
สกอตตี้ปีเป้นสกอตตี้ปีเป้น โอ้โหโอ้ยไม่ลงอีก
โอ้ยไม่ลง
โหเมื่อกี้ไมเคิล
กระโดดไม่ลงเอ้ยตบปั๊บ
น่าเอาบอ เดอะไวท์ฮาร์วาร์ดเอามาทำไม
เอาบงเอาบออะไรเอาบงเอาบออะไรเออเฮ้ย
เอามาทำไมเดอะไวท์ฮาร์วาร์ดเนี่ยไม่ได้เรื่อง
โอ้ยไปแล้วโอ้ยโดนตบอีกแล้ว นี่ reverse
โอ้โห reverse
แก้ตัวได้ไว้ฮาร์เวิร์ดมาเนี่ยแขนใหญ่ตัวใหญ่ครับโอ้โหแม่งโคตรช้าโอ้โหแม่งโคตร้ช้า
ไอ บอกแล้วบอกแล้ว
จุดอ่อนของทีมครับโอ้โหแม่งโดนโอ้โห
ไมเคิลไมเคิลไมเคิล
เรียบร้อย
air walk air walk
ไม่แอร์วง air walk อะไรอะไรเอาไว้นี่
ไมเคิลไมเคิล
นี่
แซก double team
นี่
ชิบหายแล้ว
นี่
ไม่ลงอ๋อ
นี่ลงครับ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยปล่อยปล่อยไปทำไม
โอ้ติดแป้น
ได้ครับอ่อน้ครับ
โอ ติดแป้นไอสัตว์
มีความพยายามแต่ยังอ่อนหันครับนี่ครับ โคบี้ครับ
Shooting guard
เจ๋งไม่เจ๋งครับ โอ้โหแม่งหลุด
ขอแก้ตัวอีกทีได้ไหม
ขอได้ไหมขอได้ไหมครับ
สกอตตี้ปีเป็นครับ เดี๋ยวไว้ฮาร์วาร์ดโอ้โหสแลมดัง
นี่ครับโอ้โหดังไปแล้วยังสวย นี่ครับโอ้โหตบครับ
เอาโหตัวตบ
นี่ครับโอ้ยตบอีกทีได้ครับ
โอ้โหตัวตบไมเคิลตบไมเคิลไมเคิล ไอ้เหี้ยชิบหาย
นี่ครับพอดีครับเอาเฮ้ย
ไม่ลง
ชิงไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ไม่ลงอีกแล้วโอ้ยโอ้โหไม่ได้
โอ้ไม่ลงว่ะ โอ้ยชิบหายละขอเอ้ยนั่นแหละ
เอ้ยเอ้ยกดมือ
โอ้โหลงด้วยถ้าเป็นแข่งทีมนี่แบบได้ฟาวล์เลยนะเนี่ย
มัวพูดมากครับ
โอ้โห
โอ้ยตบ
ไมเคิล
ฟาวครับได้แต้มผมได้แต้ม
อ้าวผมได้
ผมได้ครับ คุณไม่ดูอะไรครับ
เฮ้ย
มัน goaltending ครับเมื่อกี้มัน goaltending ครับ
ไมเคิลเรายังโหดเลย
นี่ครับโอ้โห ว่าไงเพื่อนโอ้โหแม่งมัน shooting guard จริงไหมเนี่ย
ไมเคิลเดินสูงสัตว์เนี่ย
แซก โอ้ผิดตัวครับแซกผิดตัว
สกอตตี้ปีเป็น
เราต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวว่าฮาวเวิร์ดนี่ไม่โชว์เฮียอะไรเลย
ลงไปแล้วครับโฮบี้ส่งเราที่เป็นตำนานจริงๆครับ
โอ้โห ไปแล้ว let's go motherfucker let's go motherfucker
โอ้โห บ่อยเลยครับจังหวะนี้
let's go motherfucker
ไปแล้วครับ
นี่ตำนานสกอตตี้ปีเป็นนะ กินสกอตแล้วจะสมองดีนะครับผม
นี่ครับ fadeaway ครับ
fadeaway ไม่ลงไมเคิล rebound ได้ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำของเราเองฮีโร่ฮีโร่ไอ้กูเรียกฮีโร่เสียเลย
โอ้ตบครับ
แอร์จอแดนเอา
ตีมือขาดครับ
แอร์จอแดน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 
นี่ครับ ครับ
ฝั่งคุณนี่ดังน้อยมากเลย
นี่ครับชูครับ ชูครับ
ลงว่ะ
ดงดังอะไรไม่ดังครับ
สกอตตี้ ปีเป็น
นี่ครับ คามือครับ
<laughs> เอาบอ
นี่ครับ step back step back ครับโอ้โหแม่งเลยครับ
step back โคตร แรงเยอะไป
นี่ครับ นี่ครับ
เขาเรียกว่าแก่ยังฟิตอยู่
นี่ครับจังหวะนี้ครับ ลงเถอะครับลงเถอะครับ
เอ้ยลงแบบเสียวๆ
โอ้ยโอ้ยนี่ครับโอ
โอ้ยสกอ้ตตี้ปีเป็น
ยดีครับขวาดาวครับจังหวะขวาดาวแซกโลวินแซกโลวินทำไงแซกโลวิน jump shoot ครับ
แซกกวินแซก
จังหวะง่ายๆครับ
ชิบหายแล้วแต้มทำมากันแล้ว
โอ้ยแม่งช้าครับ
สกอตตี้ปีเป็น you know
เฮ้ยโอ้โหวิ่งไม่เร็วเลยวิ่งไม่เร็วเลยโดนลงลอยต่างหาก
เขาบอกไอ้นี่เก่งฟรีซิตี้
นี่ครับ
โอ้
ทำไงครับวัดใจครับวัดใจครับโอ้โหยักช้าโอ้ย นี่โอ้ยตรงทำไมเนี่ย โอ้ยติดแป้นอีก
โอ้ติดแป้นไอ้สัตว์
โอ้โหลูกคว้าแป้นนะโอ้ยออกครับ
อ้าว ออกอีกกู
ต้องเล่นดีๆครับจังหวะนี้
ชิต แซดแซด
เอ้ย
อ้าวเยี่ยมเลยจอร์ด
ส่งข้ามฟาก
กูส่งให้ใครนะเฮ้ย
นี่ครับ นี่ครับตบครับ
แน่
โดดเตี้ยเลยครับ
นี่
แซกครับ
เออ
ทำไมมันชะงักทำไมมันชะงักโอ้ย
โอ้ยเด้
โอ้ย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 
แซกกากแซกกาก
ไปแล้วลงไปแล้วโอ้โหทำไมคุณเล่นมันยังโหดทำไมผมเล่นโคตรกากเลยครับตัวนี้
ไม่ลงเด้ แซกกาวิน
เอ้ย โหแม่งทีมเสื้อแดงครับ
เดี๋ยวเด้ทีมเลสทีมเลส
โอ้โหลงคว้าตัวหน้าตาเล่นทำไมโง่อย่างนี้
3 แต้มโอ้โหไม่ขึ้น ไมเคิล
แต้มมัน เอ้ยมาแล้วครับ
ไม่ลง
มาแล้วครับโอ้ยไม่ลง
ไม่ลง สกอตตี้พิปเป้นแม่งเปอร์เซ็นต์การชู3แต้มโคตรต่ำเลยสัตว์ ลูกพ่อคอมสายคอมพ่อสายคอมพ่อ
นี่นี่นี่ โอ้โหไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยเลยอัพไม่ลง
เออ ไม่ลง ไม่ลง
ไม่ลงครับหัวร้อนยังด่วนหัวร้อนยังด่วนครับ
สแลมดังลงไปง่ายๆ
ครับโคบี้ครับนี่
คุณเลือกทีมมาผิดแล้ว
เปลี่ยนมือครับทีมนี้ไม่น่าเลือกมาเลยครับ
<laughs>
ตบครับ
ไม่ได้หรอกจ้า
โอ้โห โอ้ย นี่ครับ ไม่ลงอยู่แล้วครับ
ไม่ลงว่ะ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยจบเกมแล้วมั้ง
โอ้10 ต่อ
แอร์วอล์กแอร์จอแดน
เอ้ยแม่งแต้มแม่งห่างกันไปแล้วแต้มแม่งห่างกันไปแล้วโอ้ยโอ้ย3แต้ม
ลงหรือเปล่าลง้ว่ะ
โอ ย
ขอทรีซิตี้สักรอบได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับโอ้โหไม่จะแพ้แล้วผมต้องรีบทำแต้มโดยด่วน
ทรีซิตี้ไม่ได้ อีก 2แต้มจะชนะแล้ว
นี่ครับโคบี้ครับ
ไม่ลง
โอ้โคบี้ไม่ลงครับเราได้ครับโคบี้ครับโอ้ย
แต่ไว้ฮาวเวิร์ดไม่ลงอีก
ผมไม่ลงอีก
I'm sorry สีดาจบเก
แม่งโคตรกากโอ้โหทีมนี้ไม่แนะนำครับ
ม ใครเล่นแซกไม่เป็นก็อย่าเล่นนะมีแต่ผมเล่นคนเดียวเท่านั้นนะ
แม่ง
ก็นะครับสำหรับ NBA2K16 part ที่ 4ก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้า
ครับผม บ๊ายบายจ้า
I'm like, hey, what's up?